รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นรุ่นหรือเป็นลายที่เขาเรียกว่าผัดไทย ตัวนี้พิเศษผลิตเพื่อเมืองไทยเท่านั้น ต่างประเทศไม่มี มีเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น ตัวนี้ผลิตมาแค่ 100 ตัว สังเกตดูลักษณะของผัดไทยก็จะเป็นสีเนี่ย สีอย่างที่ผมนั่งอยู่นะ
แกจะบอกว่าเก้าอี้ที่นั่งสบายกับเก้าอี้ที่ถ่ายรูปสวยมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกัน หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆคิด ก็เปลี่ยนมาหลายๆชุดคราวนี้เราก็จะพยายามตามหาแคมป์เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนในครอบครัว มาทำ activity ร่วมกันมาจอยกัน
อย่าลืมติดตาม ช่อง Daddy Camp นะคะ
สวัสดีครับ พบกับ Rare Camping อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็ต่อเนื่องกับการเดินทางมาที่ กาญจนบุรีที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ ครั้งนี้ก็ เดินทางมากับตะเกียงพาณิชย์นะครับ US Camp กับพี่อู๊ดแล้วก็ บรรดาสมาชิกที่น่ารักทีมงานของพี่อู๊ดนะครั้งนี้ก็ มากันที่ Cherry Hub Zone Camp กาญจนบุรีแห่งนี้ห่างจากตัวเมือง 13 กิโลแล้วก็สะดวกสบายมาก และที่เรานั่งกันอยู่นี้ก็เป็น Leisure Pod นะฮะ สปริงบาร์นะฮะแบรนด์สปริงบาร์แล้วก็ บรรยากาศก็เหมือนได้ปิกนิกแคมปิ้งสบายๆ กันแมลงได้ถ้าปิดทุกด้านแล้วก็กันแดดกันลมกันฝนได้อะไรเงี้ยก็เป็นลักษณะของปิกนิกแคมป์สบายมากสวยงามมากครับตัวนี้ก็ Leisure Pod ก็ ไปดูได้ที่ US Camp นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็มาดื่มกาแฟหากาแฟดีๆชงกันครั้งนี้อย่างเช่นเคยครับ เราก็ได้กาแฟจากโรงกาแฟคั่วละมุน มีกาแฟทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนแล้วก็เป็นกาแฟที่เป็นเมล็ด หรือไม่ก็เป็นตัว drip ที่เรามีหลายครั้งแล้วครับที่เรานำเสนอไป แล้ววันนี้เราก็จะมาใช้เครื่องลาวิด้าตัวนี้นะฮะในการ blend กาแฟของเรา เครื่องบดกาแฟตัวนี้นะฮะ ที่ทางเรามีบริการมีแนะนำให้นะคะก็เป็นลักษณะเครื่องบดกาแฟอย่างเงี้ยฮะผมเปิดให้ดูนะฮะเป็นรุ่น T2 ของลาวิด้านะครับ ตัวนี้สนใจก็ลองเข้ามาดูในเพจหรือทักมาได้ทางเพจของเรานะฮะมี3สีสีเหลืองสีขาวสีดำนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะช่วยคือเป็นมอเตอร์ที่ช่วย blend เมล็ดกาแฟให้เรา แล้วก็สามารถเลือกความละเอียดได้ จะเข้มแค่ไหนจะอะไรแค่ไหนตามที่เราต้องการได้เลย ใช้เวลาไม่นานครับเขา ก็เป็นมอเตอร์บดเข้าไปเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนี่ยมอเตอร์เดี๋ยวผมใส่กาแฟเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาก็ใส่กาแฟเข้าไป เนี่ยพอใส่กาแฟเข้าไปนะครับปึ๊บผมก็ปิดตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็ปลดล็อกทั่วไปนะฮะ ล็อกทั่วไปนะฮะแล้วก็ผมก็กดแค่ตัวนี้ครับ มอเตอร์เขาก็ทำงานเราก็ทิ้งเอาไว้ ระหว่างนั้นเราอาจจะต้มน้ำหรือเดินไปน้ำร้อนอะไรก็ได้นี่ผมเตรียมน้ำร้อนแล้วยังร้อนอยู่เลย ก็ดริปผ่านน้ำร้อนดีๆแล้วก็ได้กาแฟดื่มกัน จะเช้าจะบ่ายก็แล้วแต่อัธยาศัยวันนี้อุปกรณ์ที่เห็นนั่งอยู่อันนี้คือรุ่นพิเศษมากนะครับเป็นของแคมป์33นะฮะเป็นแบรนด์ของไต้หวันแล้วก็ตัวแทนนำเข้าหลักก็ทางตะเกียงพาณิชย์ทาง US Camp นะฮะเป็นรุ่นหรือเป็นลายที่เขาเรียกว่าผัดไทยตัวนี้พิเศษผลิตเพื่อเมืองไทยเท่านั้นต่างประเทศไม่มีมีเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นตัวนี้ผลิตมาแค่100ตัวสังเกตดูลักษณะของผัดไทยก็จะเป็นสีเนี่ยสีอย่างที่ผมนั่งอยู่นะลวดลายหรือว่าฟังก์ชันของผ้าก็จะไม่เหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นทุกตัวคือเป็นรุ่นที่พิเศษคือเป็นรุ่นที่ไม่เหมือนกันเลย100ตัวพิเศษแล้วแล้วก็ไอ้100ตัวก็จะไม่เหมือนกันอีกนะนี่คือความดีงามรุ่นผัดไทยตอนนี้มี100ตัวเท่านั้นรุ่นนี้แบบน่าสนใจมากของแคมป์33นะซึ่งแคมป์33นี่ ใช่ว่าจะมีเฉพาะเก้าอี้โต๊ะพวกโต๊ะปิกนิกโต๊ะอะไรเงี้ยเขาก็มีฟังก์ชันข้อดีงามของเขาคือแคมป์33เนี่ยเขาจะเลือกใช้วัสดุที่เป็นไม้จริงๆและเป็นงานลักษณะงาน handmade เหมือนวันเนี้ยเหมือนไอ้ตัวที่เห็นผัดไทยเนี่ยวันนี้ผมมีอยู่ตั้ง3ตัวนะวันนี้แบบว่าพี่อุ๊ดใจดีเอามาให้เห็นจาก100ตัวอยู่ตรงเนี้ย3ตัวแล้วนะฮะก็จะมีถุงอย่างนี้ให้เลยนะฮะการนำมาใช้หรือว่าการ พื้นที่ในการพกพาไปก็จะง่ายวิธีประกอบก็ไม่ยากครับตัวนี้มันเหมือนแบบ เป็นชุดคิดเขาอยู่แล้วนะฮะกางมานะฮะ ใส่เข้าไปครับคือพอเป็นงานไม้แล้วมูดโทนมันดีผมว่านะดูดิไม่เหมือนเลย การตัดเย็บเลยอะไรมันก็จะมีความต่างของมันทั้ง3ตัวแค่3ตัวที่เห็นตอนนี้เนาะ ผมว่าแบบเป็นอะไรที่แบบ100ตัวเป็นรุ่นพิเศษแล้วก็ที่ตะเกียงพาณิชย์เนี่ยที่เดียวเลย US Camp ที่เดียวเลย ต้องไม่พลาดนะครับ 1ผัดไทย โอเค อ่ะ ก็ผัดไทยแคมป์33โอ้น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยวดื่มกาแฟครับดื่มกาแฟ อันนี้ก็อ้างเรานี่ได้1แก้วแล้ว จิบกาแฟมีถ้วยมีกาแฟ แก้วกาแฟดีๆก็มาใส่อ่ะได้กาแฟหอมกลุ่มก็แบ่งปันกัน
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ครับผมโจอานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโจครับ ปัจจุบันเป็นวิศวกรครับทำถนนนะครับ ทำถนนที่ใช้สัญจรปกตินี่แหละครับ แล้วก็ ส่วนชื่อเพจก็ ตอนนี้ที่ทำเพจก็คือชื่อเพจว่า Daddy Camp นะครับผม Daddy Camp จริงๆแล้วเนี่ย มาจากที่ ก่อนหน้านี้มี inspire จาก พี่ที่ทำแคมป์มัมไปแล้ว เราก็เลยเอ๊ะ จะเป็นคุณพ่อลูกสองก็เลยเป็นที่มาของ Daddy ก็เลยเป็น Daddy Camp เลยครับง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไร Daddy Camp เปิดมาได้ประมาณสัก2 ปีครับประมาณปีเข้าสู่ปีที่2ครับ Daddy Camp เนี่ย เริ่มต้นมาจากว่า ชอบถ่ายรูปเวลาไปแคมป์แล้วก็อุปกรณ์นะฮะ ปรากฏว่าถ้าเราจะลงหน้า Facebook ตัวเองมันก็จะรบกวนเพื่อนๆที่เขาไม่ได้อินในระบบนี้ก็เลยเป็นที่ระบายของครับพูดง่ายๆว่าที่ลงรูปมาในเพจ ก็จะ based on ในอารมณ์ของ อารมณ์การทำกาแฟนะครับช่วงเริ่มผมก็เพิ่งมาเริ่มทานกาแฟช่วงโควิด -19 นะครับ2019 ที่ผ่านมาหลังจากนั้นจากกินกาแฟอยู่ที่บ้านก็ลุกลามไปเรื่อยๆเข้าสู่แคมป์เข้าสู่ ระบบแคมป์อะไรมาเรื่อยๆจนมาเป็นแบบอย่างที่เห็นทุกวันนี้แหละครับ ครับไม่กินกาแฟมาตลอดชีวิตเลยครับ เพราะว่ารู้สึก แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยในอดีตคือกินแล้วรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรง หลังจากนั้นก็พอโควิด 2019 นะฮะ ก็เริ่มมี work from home บ้างก็จนมารู้จักรุ่นพี่ที่ทำร้านกาแฟร้านแอนเดย์ครับ เขาก็แนะนำให้รู้จักกาแฟฟิลเตอร์หรือกาแฟ drip อะครับ พออารมณ์ของกินกาแฟ drip มันจะอารมณ์คล้ายๆแบบกินน้ำชาแล้วก็ มี process วิธีทำที่ทำทานที่บ้านได้ครับ ก็ลุกลามมาเรื่องแก้วกาแฟที่ใช้ เขาแคมป์กันเป็นแก้วกาแฟที่ฮิตในหมู่แคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นก็จะยุคของแก้วไฟคิงจากแก้ววินเทจไฟคิงมาก็เข้าสู่ item อื่นตะเกียง อุปกรณ์นู่นนั่นนี่จนเหมือนอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็หลังจากวันนั้นก็กินมาจนถึงทุกวันนี้ทุกวันครับทุกวันตอนเช้าต้องกิน ลักษณะของผมกินกาแฟ จะทำ กินเองที่บ้าน แล้วก็ วันก่อนแฟนผมก็ถามว่าที่กินกาแฟเนี่ยคือชอบรสชาติหรือชอบอะไรของมัน แต่ผมก็นั่งทบทวนตัวเองว่า มาแคมป์ก็ทำกาแฟแต่กาแฟในมุมของผมเนี่ย คือจะไม่ได้แบบแม่นในเรื่องทฤษฎีอัตราส่วน ratio แต่ผมชอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกาแฟชอบเป็นคนชอบอุปกรณ์ ก็สนุกกับการเล่นอุปกรณ์อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่รสชาติอาจจะเอาที่ตัวเองชอบไม่ได้ว่าต้องแม่นตามทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง จริงๆพอเราเริ่มต้นจากกาแฟดริปที่เราเริ่มมาทำทานรสชาติมันก็จะไม่ได้หนักหน่วงบีบหัวใจแบบเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแบบ ในอดีตที่เราเคยสัมผัส แต่พอมาเป็นกาแฟดริปเนี่ยกระบวนการวิธีแล้วก็ process ของการทำมันก็จะง่ายๆครับหลักการก็คือ กาแฟบด ลวกน้ำร้อนผ่านกระดาษกรองหรือว่าฟิลเตอร์แล้วก็ได้ เอามาดื่ม จริงๆหลักการมันมีแค่นี้แต่คราวนี้รายละเอียดมันก็ detail ลงไปตามศาสตร์ของแต่ละคน พออุปกรณ์กาแฟที่มันต้องคล่องตัวต้องพกไปที่แคมป์เนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ประมาณว่าเคลื่อนที่ได้สะดวกแล้วก็พอถ่ายรูปมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบรูปของ กาแฟที่แคมป์ในอุปกรณ์แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆก็เลย ก็ จะมีลง ในเพจของตัวเองแล้วก็อาจจะแชร์ไปในกลุ่ม Coffee Camp Mania อะไรประมาณนี้ในกลุ่มข้างเคียง ตัวแรกนะครับก็คือตัวเครื่องบดนะครับก็เอา ที่เราชอบนะครับก็ลองศึกษาดูว่าจะชอบเครื่องบดในลักษณะไหนนะครับตัวถัดไปก็จะเป็นพวกถ้าเป็นดริปก็จะเป็นตัวกระดาษกรองนะครับ แล้วก็ไอตัวแก้ว แล้วก็กระบวนการซึ่งได้มาซึ่งน้ำร้อน ก็จะเป็น เตาแก๊สเตาน้ำมันเตาแอลกอฮอล์ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลเลยครับจริงๆก็มีแค่นี้แล้วก็เม็ดกาแฟที่ชอบ แค่อยู่ที่บ้านสมมติเลย9 โมง 10 โมงเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับคาเฟอีนก็จะรู้สึกปวดหัวตื้อๆขึ้นมาแล้วครับ น่าจะเข้าขั้นติด ในระดับหนึ่งได้แล้วเหมือนกันครับณตอนนี้ กาแฟมันเป็นอะไรที่ จะบอกว่ายังไงฮะ คือ ความชอบของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเลยอร่อยของหนึ่งท่าน พอมาให้ท่านที่สองชิมก็อาจจะไม่ได้ชอบในรสชาติอย่างนั้นก็ได้คล้ายๆกับไวน์ครับจริงๆไวน์ที่ราคาแพงก็อาจจะไม่ได้ถูกปากสำหรับคนทุกคนกาแฟก็เช่นกันครับ ในส่วนของ Daddy Camp เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมีแม้แต่รูป เขาเรียกอะไรรูป display หรือเปล่านะฮะที่เป็นรูปขึ้นหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นรูปของลูกชายนะครับซึ่งช่วงนั้น ภรรยาผม คลอดลูกคนที่สองอยู่ในระหว่างตั้งครรภ์แล้วก็กำลัง คือไม่สะดวกที่จะเดินทางไปแคมป์ก็จะเป็นช่วงที่ผมกับลูกชายเนี่ยต้องออกแคมป์กัน2คน นะครับพอไป2คนเสร็จแล้วก็จะมีรูปที่เป็นแรงบันดาลใจกับผมและเขาเนี่ย มาขึ้นเป็นหน้า display เลยฮะก็จะเป็นรูปเขามีเก้าอี้2ตัวแต่มีเขานั่งคนเดียวเพราะว่าผมเป็นคนถ่าย โดยในเนื้อหาของเพจเนี่ย ส่วนมากจะไม่ได้มีคำบรรยายหรือเนื้อหาอะไรมากแต่จะเป็นการโพสต์รูปที่ ตัวเองถ่ายแล้วรู้สึกชอบก็จะโพสต์แล้วก็อัพลงไปเรื่อยๆไม่ได้เน้นถ่ายว่าจะต้องเป็นบุคคลแต่ว่าจะเน้นถ่ายแค่มองภาพแล้วเราได้อารมณ์ในแบบที่เราอยากจะนำเสนออย่างเงี้ยครับ สำหรับลูกชายผมเนี่ยก็ออกแคมป์ตั้งแต่เด็กๆด้วยกัน คือเรื่องของแคมป์เนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่นำมาสู่ ปัจจุบันในวันนี้เพราะเคยเจอบทความครับเขาทำการศึกษาว่าเด็กที่ได้ออกไปแคมปิ้งหรือกิจกรรม outdoor เนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะเด็กประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะนิยมแคมปิ้งมาก การที่เด็กได้ออกไป outdoor รับแสงแดด จะทำให้ สมองเขาเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็เจริญเติบโต ค่อนข้างสูงมากกว่าอยู่ในพื้นที่ปิดหรือว่า ในห้องปกติอย่างเงี้ยครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกที่จะมาแคมป์กับลูกชายครับ จริงๆแคมป์ที่ผม Daddy Camp จะไป on tour เนี่ยครับหรือออกแคมปิ้งเนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบด้วยกันคือ1ผมจะไปกับลูกชายในอดีตนะฮะ ช่วงก่อนอันนี้แต่ตอนนี้คือตัวเล็กคนที่2เนี่ยก็เริ่มออกได้แล้วอายุ9เดือน ก็เริ่มพาออกตั้งแต่น่าจะประมาณ6เดือนหรือ7เดือนนี่ฮะก็เริ่มออกแล้ว การเตรียมตัวก็ต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอุปกรณ์เรื่องที่หลับที่นอนก็จะต้องคำนึงถึงรายละเอียดพวกนี้ครับถ้าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปที่เคยออกแม้กระทั่ง2คนเนี่ย เคยนอนแค่ใต้ tarp ล้วนๆก็มีที่แบบนอนเปิดหมดเลย ช่วงนั้นเอาเต็นท์ตัวเล็กไปกะว่าจะนอนเบียดกับลูกชายได้ลูกชายบอกครั้งหนึ่งว่า คุณพ่อ ต่อไปไม่เอาแบบนี้อีกแล้วนะ คือเขานอนค่อนข้างเบียดหลัง ในคืนนั้นเองด้วยกันสักประมาณกลางดึกเราก็เลยลุกออกจากเต็นท์ที่สำหรับ1 ถึง 2 คนนอนเนี่ยมันนอนอยู่บน cot บนเตียงสนามแบบเปิดใต้ tarp ล้วนๆนะครับก็เป็นอีก feel หนึ่งที่ผ่านไปด้วยกันได้ วันนั้นเนี่ย ผมก่อไฟกับลูกชายสองคนแล้วเราก็นั่งได้คุยกันเหมือนเพื่อนนะครับ ตอนนั้นเขาก็อายุสักประมาณ 3-4 ขวบเนี่ยฮะไปกับผมสองคน ก็นั่งคุยกัน เหมือนกับเป็นเพื่อนแล้วก็ มันก็ก่อไฟไปด้วยอากาศก็ค่อนข้างหนาวแล้วเราก็อยู่เขาก็ไม่อยากนอนเขาก็เหมือนอยากนั่งคุยกับเรา มันรู้สึกเต็มอิ่มแล้วก็เติมเต็มมากครับในช่วงวินาทีนั้นนะครับอยู่กันสองคนแล้วก็ feel เหมือนกับ เราได้โฟกัสซึ่งกันและกันมาก ถามเขาว่าจะไปแคมป์หรือไปโรงแรม บางทีถ้า happy ก็บอกอยากไปแคมป์ แต่พอผ่านแคมป์ก็อยากไปโรงแรมเพราะว่าโรงแรมอาจจะมีสระว่ายน้ำมีการ์ตูนบ้างก็เราก็จะสลับกันไปคือเขาก็เป็นคนที่จะว่าอยู่ง่ายก็อยู่ง่ายครับเป็นคนที่ ปรับตัวได้ในระดับหนึ่งครับ เราก็พยายามให้เขาเลือกให้เขาตัดสินใจแล้วก็ให้เขา เผชิญกับ ปัญหามีอยู่ครั้งหนึ่งครับอันนี้แชร์ให้ฟังเลยเอารถตู้โฟล์กไปปรากฏว่า ล็อกแล้วลืมกุญแจไว้ในรถตู้ครับวันนั้นเรากลับไม่ได้ เครื่อง กลับไม่ได้แล้วดียังมีมือถือ ซึ่งมันเป็นช่วงของคนกำลังทยอยกลับบ้าน ทางลานเขาก็จะวุ่นคอยส่งแขกคอยเคลียร์เช็คเอาท์ เราก็ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงนั้นเหมือนกับเป็นปัญหาที่เราไปกันสองคนสุดท้ายเราก็โทรศัพท์ไปหา ช่างเขาบอกว่ามันมีวิธีปลดล็อกกุญแจ ก็ทำให้เราสามารถ ไม่ได้ทุบกระจกไม่ได้เรียกช่างซ่อมกุญแจเพราะมันที่ทุรกันดารมากก็ สามารถที่ล้วงแล้วก็สะเดาะกรเพื่อให้ลูกชายครับปีนเข้าไปในช่องเล็กๆเพื่อไปเอา กุญแจมาเปิดได้โหนั้นแบบก็ ย้อนกลับไปว่ามันทุกปัญหามันมีทางแก้ไขเราก็ต้องตั้งสติอันนั้นได้บทเรียน กับลูกชายมาก สำหรับความยุ่งยากหรือไม่นั้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราแต่ละบ้านเนี่ยจะเซตลูกมาอย่างไรจริงๆถ้าเราเซตลูกมา ให้ง่ายเขาก็จะง่ายเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าวิธีการเลี้ยงดูของแต่ละครอบครัว ซึ่งตัวนี้ผมไม่ขอไปก้าวล่วงว่าแบบไหนจะดีแบบไหนจะไม่ดีแต่ว่าสำหรับผมนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ smooth แบบง่ายซะเลยทีเดียวแต่ก็ บนเรื่องที่ผ่านมาผ่านไปก็จะ มีเรื่องราวอยู่เหมือนกันเอาพี่วินสวัสดีสวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีแล้วครับ หนูชื่ออะไรครับ
อัศวิน
อัชวิน
แต่พอมาแคมป์เนี่ย เหนื่อยเก็บอุปกรณ์แต่ว่าพื้นที่ก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาแล้วก็ หลายๆครั้งก็จะไปเจอเพื่อนใหม่ในแคมป์ ซึ่งเด็กๆที่มาแคมป์ส่วนมากก็จะจูนกันได้ง่ายแล้วก็พอเล่นด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นความ win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝั่งลูกชาย คำเริ่มต้นที่ได้แนะนำจากพี่อุ๊ดก็ดีแกจะบอกว่าเก้าอี้ที่นั่งสบายกับเก้าอี้ที่ถ่ายรูปสวยมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกัน หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆคิด ก็เปลี่ยนมาหลายๆชุดคราวนี้เราก็จะพยายามตามหา อุปกรณ์ที่เราชอบคือต้องกลับมาที่ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเซตเต็นท์อยากจะเซตแบบบ้านของตัวเองหรือว่าแคมป์ของตัวเองให้เป็นในรูปแบบไหนก็เลยมาจบที่ เซตนี้ครับอย่างในมุมผมเนี่ยคือหนึ่งเราก็จะศึกษาถึง story ของชิ้นส่วนนั้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ พอมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันสวยในมุมของเราไหมเราอินกับของชิ้นนั้นไหม ถ้าเกิดในภาษาหนังสือเขาเรียกว่า มันจะมีศัพท์คำหนึ่ง ของคนญี่ปุ่นว่าชิ้นส่วนนั้นมัน spark joy หรือเปล่า พี่ลองคำว่า spark joy เนี่ยมันหมายความว่า เป็นของที่พอเราหยิบจับขึ้นมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกมันให้ความ joy กับชิ้นชิ้นนั้นระหว่างเรากับสิ่งของชิ้นนั้นหรือเปล่า แคมป์เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนในครอบครัว มาทำ activity ร่วมกันมาจอยกันแล้วพอเราไปด้วยกันทุกคนเนี่ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วมันเต็มในความรู้สึกของผมนะฮะใน นี่คือเป็นการที่ว่าเลยต้องมาแคมป์เป็นครอบครัว ในการแคมป์เนี่ยครับตอนนี้มันจะมี ไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์หรือว่ารีสอร์ทที่เขาทำเป็นในลักษณะของเต็นท์สำเร็จรูปมีสิ่งอำนวยความสะดวกจริงๆแล้วผมก็อาจจะเริ่มอย่างนั้นอาจจะลองพาลูกพาครอบครัวไปอยู่ในเต็นท์ที่เขาเซตไว้แล้วว่าชอบหรือไม่ ถ้าเกิดว่าชอบก็ไปต่อถ้าไม่ชอบก็อาจจะลองหาปรับหา solution ลองไปทดลองก่อนว่าเราลูกครอบครัวโอเคไหมหลังจากนั้นก็ค่อยๆลงทุนครับซึ่งตอนนี้ผมว่า ในวงการแคมป์ของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างขึ้นเยอะมีอุปกรณ์ชิ้นส่วนไม่ได้หายากเหมือนในอดีตที่ต้องแย่งกันซื้อมากๆตอนนี้ผู้บริโภคสามารถเลือก ด้วยราคาด้วยลักษณะแบรนด์ยี่ห้อฟังก์ชันเนี่ย มีโอกาสเลือกมากๆครับ ก็สำหรับเพจของเรานะครับชื่อว่าเพจอะไรนะครับ
Daddy Camp
Daddy Camp เอามองกล้องด้วย Daddy Camp นะครับก็สามารถฝากติดตามเพจของเราได้ที่ Daddy Camp นะครับแล้วเราก็จะมี IG ที่ชื่อว่า @addictcamp19 นะครับ รวมถึงช่อง YouTube ก็จะเป็น @addictcamp19 เช่นเดียวกันครับแต่ว่า หลักๆก็จะรันอยู่ในเพจ Daddy Camp เป็นหลักครับ ก็จะแชร์ซึ่งกันและกันติดตามผ่านช่องทางนั้นได้เลยครับผม
และครั้งหน้าล่ะครับ
อยากไปไหนครับ
อยากไปไหนอยากไปไหนอยากไปแคมป์ยังไงบ้าง
กระต่ายกินเนื้อ
กระต่ายกินเนื้อเหรอครับ
โอ้โห
ติดใจครับเพราะว่าไปมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้วแล้วก็ ครั้งแรกๆก็สตาร์ทที่กระต่ายกินเนื้อเหมือนกัน
อย่าลืมติดตาม ช่อง Daddy Camp นะคะ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็ เป็นบรรยากาศแห่งการดื่มด่ำนะครับนี่คือหนึ่งไลฟ์สไตล์ของคน มาแคมป์กันนะครับแล้วก็หากมาเจอลานดีๆอย่างนี้ อย่างที่นี่ Cherry Hub Stone Camp นะคะ character เป็นครอบครัวนิดๆจะได้ยินเสียงเด็กเสียงนกผสมกันไปแล้วก็ เสียงครอบครัวทำอาหารอยู่กันสบายๆนะฮะในบรรยากาศเช้าๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เรื่องของกาแฟที่เราชงให้ดื่มให้เห็นกันเหมือนที่ผมดื่มอยู่ครั้งนี้นะฮะ เป็นกาแฟต้องขอขอบคุณ โรงกาแฟคั่วละมุนมากนะครับแต่เพื่อนๆของเราสนใจเข้าไปดูในเพจได้แล้วก็เครื่อง เบนกาแฟลาวิด้านะฮะสนใจตอนนี้ก็เข้าไปดูในส่วนของเพจของเราได้ทักมาได้นะมีแนะนำให้ได้มีทั้งสีขาวสีดำแล้วก็สีเหลืองสีประมาณนี้ฮะได้ ก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งมีความสุขครับแล้วก็สบายๆ Rare Camping ก็พาไปดูครับพาไปแลพาไปเห็นอุปกรณ์หรือฟังก์ชันหรือแม้แต่ทั้งเบรกที่แล้วก็พูดถึงแนวคิด คนแคมป์นะฮะแล เห็นถึงแนวคิดแลเห็นถึงไลฟ์สไตล์เห็นถึงการเดินทางไปต่อของคนแคมป์นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่ Rare Camping อยากจะนำเสนอแล้วก็รู้สึกว่ามัน น่าจะเป็นเรื่องราวที่เรียนรู้กันได้ นะฮะแล้วก็พบกันเมื่อไหร่เจอกันเมื่อไหร่ก็ทักทายพูดคุยเรื่องราวแคมป์กันได้นะฮะแนะนำกันได้นะครับโอเคก็ติดตามได้ครับพบกับเราได้ Rare Camping นะครับ 10:50 น.ทุกวันเสาร์นะครับ ทาง MVTV นะครับแล้วก็ด้วยกล่อง GMMZ หรือ PSI อะไรเงี้ยหลากหลายช่องทางอยู่นะครับก็อย่าลืม Rare Camping หรือจะติดตามเราทางเพจหลักของเราคือเพจสวัสดีครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook สวัสดีครับนะครับก็ลองดูได้แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรายการที่เป็นรายการสวัสดีครับกันเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้ไป Rare Camping จะไปดูเรื่องราวคนแคมป์อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไว้เจอนะขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ